สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ แล้วก็กราบสวัสดี ท่านผู้อำนวยการครับนายแพทย์โสภณนะครับ กับผมนายแพทย์อัครินทร์พลสวัสดิ์นะครับเป็นหัวหน้าฝ่ายศัลยกรรมครับ จะขออนุญาตกล่าวรายงานเปิด โครงการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับ และลำไส้ตรงแก่บุคลากร โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาครับ เนื่องจากเดือนมีนาของทุกปีนะครับ เป็นเดือนที่องค์กรสุขภาพ ทั่วโลกถือเป็นเดือนแห่งการรณรงค์ ต้านภัยมะเร็งลำไส้ใหญ่และลำไส้ตรงนะครับ ซึ่งมะเร็งลำไส้ใหญ่และลำไส้ตรงมีอุบัติการณ์และอัตราการเสียชีวิตเป็นอันดับ3นะครับ ทั้งในผู้ชายและก็ผู้หญิงนะฮะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยพบว่าอายุเฉลี่ย ของการตรวจพบมะเร็งลำไส้ใหญ่และลำไส้ตรงเนี่ยลดลงนะครับ พบอัตราการเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่และลำไส้ตรงในวัยทำงานสูงขึ้นนะครับ ส่งผลกระทบโดยตรงต่อผู้ป่วยทั้งในด้านสุขภาพ เศรษฐฐานะนะครับ แล้วก็ส่งผลต่อความเป็นอยู่ของครอบครัวของคนไข้นะครับ ซึ่งหากแพทย์และบุคลากรโรงพยาบาลนะครับของโรงพยาบาลสมเด็จณศรีราชาเรานะครับ มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่และลำไส้ตรง โดยเฉพาะการคัดกรองนะครับ ซึ่งจะสามารถช่วยเพิ่มการป้องกันและก็การเกิดเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่และลำไส้ตรงได้มากขึ้นนะครับ โครงการอบรมให้ความรู้ในวันนี้นะครับ ก็จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์นะครับ เพื่อให้แพทย์พยาบาลและบุคลากรของโรงพยาบาลนะครับ มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสถานการณ์และการรักษาในปัจจุบันนะครับ ในการคัดกรองโรคและการดูแลผู้ป่วยก่อนและหลังการส่องกล้องนะฮะ และมีความรู้ความเข้าใจในการเบิกจ่ายสำหรับผู้ป่วยที่เข้ารับการส่องกล้องนะครับ รวมถึงมีการ มีส่วนร่วมในการช่วยพัฒนาให้บริการผู้ป่วยครับ เพื่อป้องกันการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่และลำไส้ตรงนะครับ ก็กับผมในนามของประธานคณะทำงานนะครับ ก็ขอขอบพระคุณ ทุกท่านเป็นอย่างสูงนะที่กรุณาให้เกียรติ นะครับ ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการนะครับ ที่มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรม ให้ความรู้เกี่ยวกับการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่และลำไส้ตรงแก่บุคลากรโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาในวันนี้ด้วยนะครับ ก็ณขณะนี้ได้เวลาสมควรครับกับผมขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการกล่าวเปิดโครงการครับเรียนเชิญครับ
ท่านวิทยากรนะครับ คณะผู้บริหารคณะทำงานและก็ท่าน ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่าน ผมรู้สึกเป็นเกียรตินะครับ แล้วก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานเปิด โครงการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการคัดกรอง มะเร็งลำไส้ใหญ่และลำไส้ตรงนะครับ แก่บุคลากรโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา ในวันนี้นะครับความจริงท่านหัวหน้าฝ่ายก็ได้กล่าวแล้วนะครับ พวกเราอยู่ใน แวดวงทางแพทย์ก็คงทราบดีว่า โรคมะเร็งลำไส้ตรงบางทีเราก็เรียกว่า CA โคลอนเนี่ยนะครับ มันเป็นโรคซึ่ง พบเยอะขึ้นอยู่ตลอดนะครับถ้าเราติดตามอุบัติการณ์ของโรคนะครับ ตอนนี้เห็นว่าเป็นลำดับต้นๆของมะเร็งนะครับซึ่งก็ไม่แปลกนะครับแล้วก็ที่น่าแปลกคือพบในคนซึ่งอายุน้อยลงเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็น่าสนใจ แล้วพวกเราถ้าติดตามดูก็คงจะทราบมันคงมีสาเหตุเยอะโรคมะเร็งเนี่ยนะครับ เป็น multifactorial นะครับตั้งแต่ genetics ไปจนทั้งถึงอาหารการกินการใช้ชีวิต นะครับ วันนี้ก็เป็นการอบรมซึ่งผมว่าน่า จะมีความสำคัญและก็มีประโยชน์กับพวกเรานะครับเพราะว่า มะเร็งลำไส้ใหญ่และก็ลำไส้ตรงเนี่ย จริงๆแล้วผมว่าเป็นโรคซึ่งป้องกันได้แต่ถามผมในปัจจุบันเนี่ยนะครับ แล้วก็ถ้าพบแต่เนิ่นๆเนี่ยการรักษามันดีกว่า ไปพบทีหลังเยอะนะครับ การที่เราจะมีความรู้เรื่องที่จะ ตรวจคัดกรองโรคนี้อย่างไรถึงจะป้องกันโรคได้นะครับป้องกันโรคได้ผมว่าเมื่อกี้ก็คุยกับอาจารย์สุภกิจว่าเพิ่งพูดว่าถ้ามีโพลิปส์เราตัดซะ โอกาสที่จะเกิดเป็น malignancy หรือมะเร็งมันก็น้อยลงตั้งแต่ต้นๆนะครับ งั้นการที่เรามีความรู้นี้ก็น่าจะเกิดประโยชน์มากนะครับ คือผมมีความรู้สึกมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยมันก็ คือถ้าติดตามดูกว่าจะมีอาการมันมักจะเป็นเยอะอันนี้เป็นข้อไม่ดีนะครับ เรารอจนทั้งมีอาการทางเดินอาหารเช่นท้องผูกท้องเสียหรือถ่ายเป็นเลือด ส่วนใหญ่มันเป็นเยอะแล้วทุกทีนะครับผมต้องเล่าประสบการณ์ตรงผมมีญาติ ท่านอายุ70ท่านคิดว่าท่านไม่ต้องตรวจอะไรเพิ่มอีกแล้วนะ อีกไม่กี่ปีท่านก็ผอมลงน้ำหนักลดไปตรวจก็เจอเป็น CA colon ครับซึ่งน่าแปลกเพราะจริงๆใน incidence สูงๆมันก็ควรจะพบน้อยแล้วแต่ว่าโรคนี้มันก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะธรรมชาติของโรคแล้วมันก็ พบเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ การที่เราพูดถึงการคัดกรองก็จะมีประโยชน์มากคือเราตรวจตั้งแต่ต้น แล้วถ้าเป็นแล้วการรักษาก็ดีกว่าเดิมนะครับเพราะถ้าย้อนกลับไปเมื่อสัก30 ปีที่แล้วพอพูดถึงโรคมะเร็งก็ ทุกคนก็รู้สึกจะหมดหวังนะมันไม่ค่อยได้ผลในการรักษาแต่ความจริงแล้วปัจจุบันในการรักษามันก้าวหน้าไปเยอะ ยิ่งรู้เร็วก็ยิ่งมีโอกาสรักษาได้ผลดีนะครับอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์มาก โดยเฉพาะพวกเราเองซึ่งเป็นบุคลากรอยู่ในโรงพยาบาล ความรู้ในวันนี้คงจะช่วยพวกเราดูแลตัวเราเองได้ดีขึ้นนะครับ ผมเจอ ที่เจอบ่อยคือทางพยาบาลนะต้องขอพูดถึงหน่อยอาวุโสก็แนะนำทุกทีเลยไปส่องกล้องมั้งอย่างเนี้ย ส่วนใหญ่บอกว่ายังนะ ผมก็ต้องพูดตรงถามว่าเอ๊ะโรงพยาบาลก็มีส่อง ทำไมถึงไม่ค่อยอยากส่องก็ผมก็ว่าก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ เพราะคิดว่าผมไม่เป็นไร อันที่สองก็คือว่ารู้สึก เตรียมตัวยากก็คิดอย่างนั้นนะ คือจะต้องเตรียมตัวก่อนส่องกล้องจะต้อง ปรับอาหาร 2-3 วันจะต้องทานยาระบาย แต่ความจริงแล้วเป็นเรื่องง่ายนะผมต้องพูดเองเพราะผมถูกส่องกล้องมาแล้ว4 รอบ4 รอบเพราะว่า อาจจะเป็นเพราะอยู่ในโรงเรียนแพทย์นะ รุ่นลูกศิษย์ก็เป็นอาจารย์นั่นพอเจอหน้าอาจารย์ก็ถามมาส่องแล้วอย่างเนี้ย ผมถูกจับไปส่องได้อายุ50เองซึ่งอาจจะอายุน้อยไปหน่อยนะครับแต่ความจริงแล้ว recommendation ปัจจุบันมันก็น้อยลงไปเรื่อยๆแล้วนะครับ ก็จริงๆก็บอกว่าไม่ได้ยุ่งยากมากและมีประโยชน์เยอะ เล่าความลับแต่ผมเป็นคนเล่าเองนะผมก็เจอโพลิปส์ ครั้งแรกก็ตัดไปหมดหลังจากนั้นพอส่องทุก 4-5 ปีก็ไม่เจออีกเลยอันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับก็อยากจะบอกว่าพวกเราเองก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดี แต่ถึงเวลาก็ควรจะไปรับการตรวจคัดกรองนะครับการคัดกรองถ้าถามผมในการส่องกล้องยังน่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับถึงแม้ขั้นตอนนี้จะทำได้น้อยกว่าการตรวจหาเลือดในอุจจาระแต่มันมีประโยชน์มากเพราะมันมองเห็นโดยตรงเลยว่ามีอะไรผิดปกติในลำไส้ใหญ่นะครับ นอกจากจะเป็นประโยชน์กับตัวพวกเราเองแล้วก็ น่าจะเป็นประโยชน์กับประชาชน ที่เราดูแลอยู่ด้วยนะครับถ้าพวกเรามีความรู้จะไปให้คำแนะนำเขาได้ ว่าควรจะต้องทำอะไรแต่ก่อนจะแนะนำก็ไปรับการตรวจเองซะบ้างก็ดีนะครับจะได้มั่นใจว่าไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิดและก็มีประโยชน์ ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมเองก็ต้องขอขอบคุณท่านพิธีกรทุกท่านนะครับ วันนี้ที่ท่านสละเวลามาให้ความรู้กับพวกเรา แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการอบรมในวันนี้นะครับจะบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ คณะผู้จัดตั้งไว้ทุกประการนะครับณ บัดนี้ได้เวลาสมควร ผมขอเปิดโครงการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ลำไส้ตรง แก่บุคลากรโรงพยาบาลสมเด็จ พระบรมราชเทวีณศรีราชาณบัดนี้ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการค่ะ ลำดับถัดไปจะขอเชิญท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลมอบของที่ระลึกแก่วิทยากรค่ะ ท่านแรกผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สุภกิจขมวิไลจากโรงพยาบาลจุฬาค่ะ
เลี้ยง
ค่ะท่านต่อไปแพทย์หญิงดวงกมลบุญขำจากโรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรีค่ะ ค่ะแล้วขอ เรียนเชิญถ่ายรูปร่วมกันก่อนค่ะเดี๋ยวขอเชิญคณะผู้บริหารแล้วก็วิทยากรถ่ายรูปด้านหน้านะคะ อาจารย์ณัฐวุฒิด้วยค่ะ มีอีกภาพหนึ่ง รบกวนถ่ายรูปร่วมกับผู้เข้าร่วมอบรมนะคะ เดี๋ยวเชิญนั่งเก้าอี้ด้านหน้าค่ะแล้วเดี๋ยวจะถ่ายรูปกับผู้เข้าร่วมอบรมค่ะ